สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้มาพบกับคนสวยด้วยค่ะมื้อนี้คนสวยพาพี่น้องมานอกสถานที่ค่ะพาพี่น้องมากินหมึกช็อตค่ะอยู่ที่มหาสารคามนะคะร้านเจียวฮ้อนคำพีค่ะแม่ขาเบิ้งพี่น้องขาเห็นบ่นี่หมึกช็อตยั่วๆค่ะสดๆเลยพี่น้องเห็นบ่นี่น้องกำลังจะตุมุตะมิค่ะแม่นี่จับนี่สินี่ถิ่มลงไปนี่ก่อนอุ๊ยน้องกำลังดูดด้วย นี่พี่น้อง ทีมไว้โดนบ่ได้เนาะแม่ มาได้ใจงามากินน้ำลูกไผ่ค่ะอืมสดเวอร์อืมเนื้อเนื้อแม่พี่น้อง
หวานบ่ล่ะ
ได้อยู่หวาน
ทรมานแม่ม่านเถอะเนาะ
แซ่บเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมอืมอืมอืม <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่สดจริงค่ะมันต้องดิ่นดองๆสิล่ะค่ะพี่น้องไข่บอสดนี่คือแบบว่ามันบดิ่นเนาะอุ๊ยอืมหวาน
อืมแม่ม่านคืออยากกินน้ำแท้โสเฮ็ดบาปเนาะ
ผักสดๆนี่คือสิเลิศเนาะอืม
โตที่สามเด้อค่ะ
อืมเว้ยน้องดู
ใส่ปล่อยมันดูดกันน่ะล่ะ
อืมดูบอผู้บ่าวเห็นบอหมึกสดสดหมึกสดอืมแซ่บอืมอืมให้มันดิ่งกันเนาะอืมอ๋อแซ่บจริงๆไม่ได้โม้ค่ะแม่อืม
น้ำจิ้มเขาเด็ดไหม
เด็ดน้ำจิ้มเด็ดมาก อืม
เด็ดก็น้ำจิ้มกับมึกมึกเขาเนี่ยแหละพี่น้องสดจริงสดจังนะคะ
เด็ดจริงๆแมม อืม อืม
ให้แม่มันขอดกันเด้อ
อืม ยังไม่ดิ่นเลยจีดี้นี่ แต่ว่าเขาปากไปแล้วเนาะ เวอร์
สดปันเหล่าปอกเนาะ
มีบักสองซ่าก็ดีเลิศมากแม่ อืม ตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ยังไม่ยังดิ้นอยู่เลยนะ
แม่ม่านกับคืนน้ำลายน้ำ
ชอบ ความหนึบๆอ่ะ อืม กะสิบอดิ้นแหละพี่น้องมันเอามาไว้แต่นั่นแหละเนาะ กระดินดองๆที่นั่นแหละค่ะแต่ว่าความสดความหวานนะคะแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เหมือนกุ้งเลยเห็นไหมน้องปล่อยแล้ว ปล่อยก็จะน่าอร่อยนะ อืม น้ำจิ้มมาได้ทุกรส เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน บรรยากาศคือเลิศค่ะมึง ขังซัดน้ำบนได้เห็นบ่ ไฟระยุบระยิบ อืม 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 เฮ้ยไม่แซ่บอ่ะ จริงๆต้องมานะคะ
นางฟาดแบบต่อเนื่องพี่น้องตัวสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม สุดท้ายแฟนรอ
แปดช็อตพี่น้อง
อืมอืมอ
อื
ม
ม อ่าเดี๋ยวน้องปล่อยหมึก
อืม <laughs> มือกันเทยกันสั่นนี่ <laughs> อืม วาย อือ มันเลิศมันฉ่ำ อืม แบบ บรรยากาศดีอ่ะพี่น้อง แต่ช็อตต่อช็อตนี้คือเลิศ number one แม่ต้องมานะคะ ร้านเจ้าหอนคัมภีร์มหาสารคามค่ะแม่ค่ะ นี่ ใต้สะพานลอยขามซี่ค่ะพี่น้องค่ะสารคามไม่ไกลเกินใจนะคะ ใจถึงก็ถึงค่ะแม่ค่ะ ใจบ่ถึงเปลือกว่าได้กินของแซ่บทั้งสิ้นละค่ะพี่น้อง แซ่บนัวการันตียืนหนึ่งค่ะแม่ค่ะ โดยเฉพาะคนสวยเห็นไหม <laughs> นะคะ พี่น้องค่ะมีหนูมากินแบบบรรยากาศชิวๆให้พี่น้องเบิ้งค่ะบ่มีอย่างหลายเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะว่าหนูสิไปกินยังให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า